สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่าสร้างร้านอาหารนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะมีลูกศรป้ายว่าบ้านด้วยนะครับ มันมีมาเล่นกับมาเล่นกันสองคนนะครับ มีพี่เกลด้วยนะครับ โอเคผมเอาร้านนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่ผมสร้างมาโอ้โห คนดูร้านดิ ร้านผม คนดูร้านผม แล้วเชฟทะลุ เชฟทะลุอีกนะครับผม อันนี้ก็จะว้าไปทางห้องครัวนะครับ นี่เลย ดูดูดูเชฟมีสองคนนะครับ เอา เอา นี่ครับมีป้ายสองพันยี่สิบสามด้วยนะครับ แล้วก็กลับว้าวกลับไปที่บ้านนะครับ นี่ครับนั่นจะร้านเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สร้างด้วยนะครับ ผมก็จะเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ บ้านผมก็มีซื้อเสียตังค์ไปหนึ่งพันบาทเลยนะครับเนี่ย บ้านผมก็ยิ่งสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นกับทีวีเลยนะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องครัวนะครับ มีป้ายสองพันยี่สิบสามด้วยนะครับ ของ Happy New Year แล้วก็มีนาฬิกา มีอันนี้มีป้ายสองพันยี่สิบสามเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องนอน แล้วก็มีพัดลมด้วย โอ้โห มีหนังสือด้วยตอน อันนี้ก็จะเป็นสองพันยี่สิบสามเหมือนกันที่มี บอลลูนนะครับ นี่ เตียงสองชั้นนะครับ นี่ถ้าสร้างนี่ก็ต้องกดไปที่ ลูกค้อน นี่เลยนะครับ ส่วนพิเศษเนี่ยมัน สองปี Happy New Year เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการก่อสร้าง มีเครื่องปรุงอาหารด้วยนะครับ ผมก็จะเอามาไว้ในห้องครัวแล้วกันนะครับ อันนี้นะ เออ นี่เลยนะครับ ก่อนที่จะสร้างนี่นี่เลย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ราคาเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ โอเค ได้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  เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวต้องย้ายก่อนแป๊บนึง โอเคก็จะเป็นพวก เครื่องน้ำปั่นนะครับ <coughs> เออผมว่าจะไอไปหน่อยนะครับ โอเค ซื้อร้อยเจ็ดสิบ เหลือร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เออ เอ้ยใส่เตานี้ไปดู ย้ายก่อน เดี๋ยวนิดนึง รัว เฮ้ยมันตั้งไม่ตรงอ่ะทุกคน โอเค เท่านี้ก็พอแล้วมั้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรา เฮ้ย เครื่องปรุงอาหารอยู่ไหน ที่ ของญี่ปุ่นนี่ก็มา โอเคทุกคน ไป โอเคตอนนี้ก็ได้รับผมก็ได้รับรางวัลนะครับ โอเคทุกคน เป็นไงทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็จะว้าไปหาร้านพี่ผมนะครับมาไปแล้วนะครับ
สั่งอาหารสัก ยี่สิบบาท
นี่ครับร้านพี่ผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนดูทุกคนดูโอ้ร้านพี่ผมทุกคนว่าร้านพี่ผมสวยไหมโอเคน้องๆบอกว่าสวย นี่จ่ายตังค์สิบเอ็ดบาทเลยนะพี่เกียว โอเค นั่ง
มานี่ไปสั่งอาหารให้
โอเคทุกคน พอแล้ว
ขออีกสี่บาท ห้าเลยแล้วก็ ความช้าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
โอเคทุกคนพี่ผมสั่งอาหารให้แล้ว โอเคกินยำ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  โอ้มาให้อีกอันหนึ่งสุดยอด โอ้สุดยอดจ้ะทุกคน โอ้โห กิน เฮ้ยมันอร่อยเลยนะทุกคนพี่ผมทำให้กันนี่ โอ้ย กินนี่ต่อ โอ้ยกินเสร็จแล้ว แล้วก็จ่ายตังค์ยังไงพี่เกียว
สั่งน้ำได้นะ
สั่งน้ำได้เหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
เลื่อนลงไปสุดๆจะมีน้ำอยู่ อะไรนะน้ำอะไร
เอาขอน้ำองุ่น
องุ่น
พี่เกลตัวสูงจัง
เกิด
วันเกิด
มี
ขอสั่งเพิ่มดีกว่ามันอร่อย ขอสั่ง
ระวังตังค์หมดนะ
ไม่เป็นไร สั่งข้าวโพด น่าจะ เอ้ย ข้าวโพดเท่าไหร่ โอเค ข้าวโพดห้าบาท ขอสั่งอีกอันนึงนะพี่เกียว ขอสั่งเฟรนช์ฟราย มันได้ไหมเนี่ย โอ้โห ทุกคนดู ทุกคนดู โอ้โห ดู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  ดูดู เออ ไม่ไหว
เราเปิดเพลงให้แบบมันๆเลย
โอเค ทีทุกคนผมก็จะกลับไปที่ร้านก่อนนะครับ โอ้โห โอ้ยตาย โอเคทุกคน เก็บตังค์ก่อนนะครับผมเก็บตังค์ ชื่อปึ้ง
ถ้าเป็นวันเกิดใครสามารถมารับเค้กได้นะคะ
เก็บตังค์เร็ว
ถ้าเป็นวันเกิดใครสามารถมารับเค้กได้ตามสบาย
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะ ก็กดติดตามก็ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กับ Porsche Roblox Channel บ๊ายบาย